Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2025 วันที่ 42 อิสรภาพ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ 20 ข้อ 1 ถึง 9 มัทธิวบทที่ 26 ข้อ 69 ถึงมัทธิวบทที่ 27 ข้อ 10 อพยพบทที่ 9 ข้อ 1 ถึงอพยพบทที่ 10 ข้อ 29 12 Years a Slave หรือในชื่อภาษาไทยว่า ปลดแอกคนย่ำคน ของสตีฟแม็กควีน สร้างจากเรื่องจริงของโซโลมอน นอตอัฟ ชายผิวดำที่เกิดในนิวยอร์กแต่ถูกลักพาตัวที่วอชิงตันดีซีและถูกขายเป็นทาสในรัฐลุยเซียนา เขาต้องทนทุกข์ทรมานในไร่ฝ้ายและไร่อ้อยอยู่ถึง 12 ปี จนกระทั่งได้รับอิสรภาพในปี 1853 เขาเขียนบันทึกไว้ว่า พวกเขาสวมกอดผมพร้อมกับร้องไห้น้ำตาไหลอาบแก้ม ตอนนี้ผมได้รับความสุขและเสรีภาพกลับคืนมาแล้ว การเป็นทาสไม่ว่าในรูปแบบใดล้วนเป็นความชั่วร้ายที่น่าสะพรึงกลัว ในพระคัมภีร์เราเห็นว่าพระเจ้าทรงใช้โมเสสนำประชากรของพระองค์ออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ ซึ่งเป็นภาพที่สะท้อนถึงพระเยซูพระผู้ไถ่สูงสุดของเรา ในสดุดีบทที่ 20 ข้อ 6 ดาวิดกล่าวว่า บัดนี้ข้าพเจ้าทราบว่าพระยาเวห์จะทรงช่วยผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ให้รอด พระองค์จะทรงตอบท่านจากฟ้าสวรรค์อันบริสุทธิ์ของพระองค์ โดยชัยชนะอันทรงฤทธานุภาพแห่งพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ดาวิดไม่ได้พึ่งพารถรบหรือม้าศึก แต่วางใจในพระนามของพระเจ้า ในพระกิตติคุณมัทธิว เราเห็นว่าพระเยซูทรงยอมถูกจับและถูกตรึงบนไม้กางเขนเพื่อปลดปล่อยเราให้เป็นอิสระ เราเห็นตัวอย่างของเปโตรและยูดาสที่ต่างก็ทำให้พระเยซูผิดหวัง ยูดาสจมอยู่กับความเสียใจอย่างโลก ยูดาสจมอยู่กับความเสียใจอย่างโลก จนนำไปสู่การทำลายตัวเอง ส่วนเปโตรแสดงความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้า เพราะแม้เขาจะปฏิเสธพระเยซูถึง3 ครั้ง แต่เมื่อกลับใจเขาก็ได้รับการอภัยและกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของคริสตจักรในเวลาต่อมา 2 โครินธ์บทที่ 7 ข้อ 10 เพราะว่าความเสียใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าทำให้เกิดการกลับใจ ซึ่งจะนำไปสู่ความรอดและจะไม่ทำให้เสียใจ แต่ความเสียใจอย่างโลกนั้นย่อมนำสู่ความตาย ในพระธรรมอพยพ เราเห็นว่าจุดประสงค์ของอิสรภาพคือการนมัสการ พระเจ้าตรัสกับฟาโรห์ครั้งแล้วครั้งเล่าว่า จงปล่อยประชากรของเราไปนมัสการเรา น่าสนใจที่ในภาษาฮีบรูคำว่านมัสการหรืออาวาส มีความหมายครอบคลุมทั้งการนมัสการและการทำงาน แสดงให้เห็นว่าชีวิตทั้งหมดของเราควรเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเจ้าทรงปลดปล่อยเราจากความผิดบาป ความอับอาย การเสพติด และความกลัว เพื่อให้เรามีเสรีภาพที่จะรัก รับใช้ และนมัสการพระองค์ เราพบอิสรภาพที่แท้จริงในการรับใช้พระเจ้า เพราะนี่คือจุดประสงค์ที่เราถูกสร้างมา ลองใคร่ครวญดูสิว่าวันนี้เราจะสามารถรับใช้พระเจ้าอย่างมีเสรีภาพในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระบิดาที่รัก เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงปลดปล่อยเราให้เป็นไท เราขอบคุณพระองค์ผู้ทรงยอมสละเสรีภาพของพระองค์ ยอมถูกจับกุมและถูกตรึง เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นไท เมื่อเราล้มลงหรือพลาดลง ขอทรงโปรดช่วยให้เราได้กลับใจ และรับการอภัยจากพระองค์ ขอช่วยให้เราใช้เสรีภาพนี้ในการนมัสการและรับใช้พระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้ง3ส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ